สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเกือบบ่าย วันนี้อากาศดีมีแดดค่ะ ตอนนี้ 8 องศา ใครถูกหวยมั่งคะวันนี้ ถูกกินไม่เป็นไรค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ ถ้าถูกงวดนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ <laughs> คนถามก็ถูกหวยกินเหมือนกัน อากาศดีค่ะ พามาเดิน ดูอากาศบริสุทธิ์สดชื่นข้างนอก อยู่ในบ้านมากก็อุดอู้ค่ะ เห็นไหมคะ เขตในเมืองวิ่งได้แค่ 50 นะคะ ถ้าอยู่ในเมืองก็วิ่งได้ 50 ถ้าชุมชนก็ 30 คนเยอะๆ ค่ะ พามาเดินออกกำลังกาย ดูสภาพบรรยากาศหน้าหนาวค่ะ ใบไม้เริ่มร่วงหมดต้นแล้ว แต่ก็ยังมีด้านโน้นให้เห็นหญ้าเขียวขจีบ้าง ฝนตกเมื่อเช้า น้ำยังเกาะอยู่ตามต้นไม้เลย บ้านเราเป็นไงบ้างคะ ร้อนไหม ที่นี่หนาว <laughs> ที่นี่หนาวค่ะ 8 องศา ไม้ประดับ ยังไม่แข็ง จับดูลูกมันเลยพิสูจน์ บีบดูข้างในเป็นไร มันก็เป็นเหมือน นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ยังไม่ตายเลย ใกล้แล้วค่ะ กำลังจะเฉาร่วงโรยราหมดแล้ว เห็นไหม เมื่อเช้าฝนตกน้ำค้าง น้ำเกาะ น้ำยังเกาะอยู่ สวยไหม หน้าหนาว โอ้ คือวิ่งเร็วจังรถ 50 เองเด้อ กำลังจะร่วงหมดต้นแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ